ดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกปลดปล่อยให้ก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านในเรื่องใดเร็วที่สุดในเวลานี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะแม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อว่าเราต้องมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมออย่างแน่นอนนะ จึงได้มาพบจึงได้มาเจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปของแม่หมอแล้วรู้สึกมีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอจริงๆ แม้ว่าเราจะไม่เคยพบเคยเจอกันก็ตามนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะเห็นตัวเลขอะไร เป็นตัวเลขแรกนะคะ กี่โมงกี่นาทีนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขเปิดดวงเปิดทรัพย์ให้กับดวงชะตาของคุณวันนี้นะ รู้สึกสบายใจ รู้สึก มีพลังจิตพลังใจในการใช้ชีวิตในช่วงนี้กันขึ้นมาบ้างไหมคะ มีเรื่องอะไรที่เข้ามาแล้วเป็นเรื่องดีๆ เกิดขึ้นบ้างไหม หรือยังมีเรื่องอะไรที่ตัวคุณเองอยากจะก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านเหมือนที่วันนี้ แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนในการมาเปิดไพ่ให้ดวงชะตาของคุณนะคะ ว่า ดวงชะตาของคุณกำลังจะได้ถูกปลดปล่อย ให้ก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านในเรื่องใดแบบรวดเร็วด่วนที่สุดนะคะ อย่างที่คุณตั้งใจอย่างที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ เป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ หลายๆพื้นที่นะ ที่บ้านแม่หมอยังร้อนอยู่เลยนะคะ แดดจ้าทุกวันตั้งแต่เช้านะคะ มาดูกันนะคะ ดวงชะตาของคุณจะได้ก้าวพ้นก้าวผ่านในเรื่องอะไรแบบเร็วเร่งด่วนที่สุดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านให้แสงสว่างให้คำตอบกับดวงชะตาคุณนะคะไพ่ใบแรกที่คุณได้ ว้าวมากค่ะ สุดยอดพลังงานอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ วันนี้นะ King of Pentacle นะคะ วันก่อนเปิดได้ไพ่ King of Pentacle เป็นใบสุดท้ายที่คลิปถูกตัดไปจำกันได้ไหมคะ <laughs> แล้วเมื่อวานแม่หมอก็มาเปิดคลิปต่อเนื่องให้ แล้วไพ่ใบแรกเมื่อวานเป็นไพ่10เหรียญ วันนี้ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นราชาถือเหรียญ พลังงานการเงินที่ดีที่สุด ชัดเจนเลยนะ ถ้าคุณเองยังมีการติดขัด หรือรอคอยเรื่องเงินสิ่งใด เพื่อปลดปล่อยพันธนาการภาระหนี้สิน หรือคุณจะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อไปสร้างสิ่งใด ไปจ่ายอะไร คุณจะได้ถูกปลดปล่อยให้ก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านในเรื่องการเงินเด่นที่สุดเร็วที่สุดนะไพ่ราชาเหรียญขึ้นมาต้องบอกว่า ตัวคุณเองอะนะคะ เป็นคนที่ จริงๆแล้วเป็นคนที่เก็บเงินนะคิดเรื่องเก็บเงินเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนกับว่าใช้เงินแบบโอ้โฮสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอยากซื้ออะไรก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณนะคะที่แม่หมอเห็นเพราะว่าโดยพื้นฐานของคนที่ได้ไพ่ราชาเหรียญ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในเรื่องของเงินเห็นคุณค่าของเงินมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเพราะว่าเงินทองมันอาจจะไม่ได้หามาได้ง่ายๆ กว่ามันจะหามาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคือโดยพื้นฐานชีวิตมันไม่ได้แบบเกิดมาบนกองเงินกองทองอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่คิดเยอะในเรื่องเงินแต่ว่าบางทีนะยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งอยากเก็บมันยิ่งมีเรื่องให้จ่าย <laughs> ยิ่งรู้สึกว่าเราวางแผนดีแค่ไหนบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ คุณเคยมีกระปุกออมสินไหมคะ บางทีมันแบบมันเก็บมันหยอดไปหยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อะบางคนนะคือตอนเด็กตอนเล็กอะเรามีกระปุกหมูอะนะคะ <laughs> ออมสินนะคะใครจะเป็นรูปอะไรก็ตามนะเราหยอดเราเก็บไว้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยโอ้โฮบางคนนะแบบประหยัดประหยัดประหยัด <laughs> แล้วก็เอามาไว้หยอดกระปุกนะคะแต่ว่า ด้วยครอบครัวที่แบบมันมีเรื่องภาระจำเป็นต้องใช้อะคุณอาจจะเคยทุบกระปุกแล้วแบบ เอาไปช่วยในเรื่องของภาระบางอย่างที่บ้านมาแล้วก็ได้นะ จริงๆอันนี้คือแบบตั้งแต่เด็กเลยนะ อาจจะมีคนที่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนหรือ คุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนการเงินคิดเรื่องการเงินชอบไปฟังความรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายการเก็บเงินอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าคุณก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า ทำไมนะคะมันแบบมันถึงมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องจ่ายอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่บางทีนะ มันเป็นเรื่องที่แบบเข้ามาโดยไม่คาดคิดหรือบางครั้งมันแบบมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะรู้สึกว่า คุณต่อสู้กับเรื่องเนี้ยมานานมากแล้วคุณอยากจะพ้นจะผ่านก้าวข้ามกับเรื่องนี้มันคาราคาซังชีวิตของคุณมานานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปลดปล่อยถ้ามันได้ปลดปล่อยเรื่องนี้ไปโอ้โฮคุณโล่งใจเลยจริงๆนะคะ ชีวิตของคุณนะคะที่แม่หมอเห็นในพลังงานที่สื่อมานะ เหมือนตอนนี้มันเหมือนเอาชนะหลายๆอย่างมาได้ คือถ้าจะเปรียบเปรยนะมันเหมือนกับว่าเวลาที่คุณแพ้คุณก็แพ้แบบเหมือนล้มกระดานมาแล้วอะ เหมือนพ่ายแพ้กับ สถานการณ์กับหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วจนคุณท้อมาจนไม่รู้จะท้อแล้วคือความพ่ายแพ้นั้นมันเหมือนกับว่า คุณเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้กับสิ่งสิ่งนั้นคุณไม่ไหวกับสิ่งสิ่งนั้นบางทีมันแพ้ต่อใจตัวเอง มันแพ้ต่อสถานการณ์ที่เข้ามามันแพ้กับความไม่ดีสิ่งไม่ดีหรือคนไม่ดี แต่คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณเคยพ่ายแพ้มาสิ่งที่คุณเคยแบบ สูญเสียไปหรืออะไรก็ตามอะมันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ในขณะเดียวกันกับที่คุณแพ้หรือล้มไป ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ตรงนั้นคือชัยชนะที่คุณเหมือนได้เห็นทุกอย่างแบบตามความเป็นจริงทุกเรื่องเหมือนคุณได้ตื่นรู้เหมือนคุณได้เห็นสัจธรรมความจริงจากเหตุการณ์จากสถานการณ์นั้นแล้วคุณเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเอาชนะใจตัวเองนี่คือมันที่สุดแล้วเอาชนะใจตัวเองเพื่อที่จะหลุดพ้นก้าวพ้นก้าวข้ามคุณปล่อยวางหลายอย่างได้มากขึ้น คุณเป็นอย่างนั้นนะที่แม่หมอเห็นใจคุณสู้มากคือคุณไม่ได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณไม่ได้ยอมแพ้ต่อสิ่งที่เข้ามาแล้วมันมาทำให้ชีวิตของคุณมันเป็นไปในสิ่งที่แบบมันไม่ได้คาดคิดอ่ะมันเคยเป็นอย่างนั้นมาณขณะนี้ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าอะไรก็ตามที่คุณระลึกจิตนึกถึง ปรารถนาอยู่ตอนนี้ว่าอยากจะก้าวพ้นก้าวผ่านอยากจะถูกปลดปล่อยเรื่องนี้ไปสักที คุณได้แน่นอน คุณได้แน่นอนนะจริงๆจบตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยก็ได้ <laughs> แต่ว่าเรามานั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะฟังแม่หมอไปเรื่อยๆเพลินๆบางคนบอกฟังแม่หมอเพลินๆนะคะทำงานบ้านไปด้วยนะคะทำกิจการการงานไปด้วยบางคนฟังตอนทำสมาธิไปด้วยก็มีนะคะฟังกันไปเพลินๆนะคะแล้วก็สังเกตดูว่า แม่หมอให้รายละเอียดในไพ่มันมีสิ่งใดที่ตรงกับตัวคุณไหม ถ้าฟังแล้วมันตรงนะอาจจะตรงแบบ 80% ขึ้นไปก็ได้นะคะให้คุณรู้ไว้เลยว่าเนี่ยไพ่ราชาเหรียญวันนี้เป็นดวงคุณแน่นอนนะคะไพ่ใบที่2ที่คุณได้วันนี้นะ ไพ่5ถ้วย ปล่อยลอยน้ำไปเลยค่ะนะคะเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณยืนอยู่ตรง ขอบนะคะขอบสระขอบแม่น้ำเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้วยที่มันแบบอยู่บนแม่น้ำเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าคุณปล่อยมันไปละ คุณไม่ยึดมันไว้แล้ว ปล่อยนะคะเหมือนกับคุณจะได้ถูกปลดปล่อยด้วยเช่นเดียวกันเมื่อคุณปลดปล่อยภาระเมื่อคุณปลดปล่อย สภาวะจิตที่ยึดติดกับอดีตบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องไปได้ สภาวะดวงชะตาของคุณพลังงานดวงชะตาของคุณก็จะถูกปลดปล่อยเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นอย่ายึดอย่าติดอย่าติดกับดักนะคะอย่าติดกับดักนะจริงๆเหมือนเราเนี่ยเกิดมาบนโลกใบนี้ เอาจริงๆเหมือนเรามาติดอยู่ในแมทริกซ์เคยได้ยินไหมคะเหมือนติดอยู่ในกับดักในมิติที่3ให้เราแบบเหมือนอยู่ในวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้เพราะฉะนั้นเหมือนสัจธรรมความจริงก็คือเหมือนจริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นความว่างเปล่า ทุกอย่างมันเข้ามามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องถ้ารู้เท่าทันนะทุกอย่างนะคุณจะก้าวข้ามได้ทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะเชื่อแม่หมอนะ เพราะมันเป็นเช่นนั้นของมันอยู่โดยอัตโนมัติต่อให้คุณเชื่อหรือไม่เชื่อต่อให้คุณคิดว่าแม่หมอพูดเกินจริงหรือไม่เกินจริงก็ตามนะมันก็จะเป็นเช่นนั้นของมันเพราะมันคือสัจธรรมความจริงธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือไม่มีสิ่งใดคงอยู่ได้ตลอดไป ตัวเราความคิดเรา ความทุกข์ที่เราเจอก็เช่นกัน มันจะไม่อยู่กับเราไปตลอด ถ้าเรามองเห็นมัน ถ้าเราเข้าใจมัน ถ้าเราปล่อยมันไปได้ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อเลยว่า อ๋อ มันเป็นเช่นนี้ นะคะ ไพ่ใบที่3ที่คุณได้นะ ว้าว นะคะ พลังงานไพ่8เหรียญขึ้นมานะคะ8เหรียญชัดเจนเลยนะคะ เหมือนที่แม่หมอบอกเลย ปลดปล่อยมันไปเถอะ อะไรที่เคยเสียไป อะไรที่เคยทุกข์ใจนะคะ หรือสิ่งที่มันยังเป็นสิ่งที่ติดขัดอยู่ขณะนี้ มองมันให้มันเป็นเรื่องธรรมดา มองมันให้เหมือนมันเป็นเพื่อน <laughs> มันมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ คุณอาจจะบอกว่า โอ้ยมันเป็นเพื่อนมานานเกินไปแล้ว อยากเลิกเป็นเพื่อนกับมันแล้วนะคะ <laughs> สิ่งที่มันขัดข้องหมองใจอยู่ สิ่งที่คุณอยากก้าวข้ามก้าวผ่าน คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ยเราอยู่ด้วยกันมานานเกินไปแล้วเพื่อนนะคะ ปล่อยมือกันสักทีเถอะนะคะ คือให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ให้คุณรู้สึกว่ามันเข้ามาให้คุณได้เหมือนได้รู้จักได้รู้จักมัน ได้ทำความรู้จักกันเฉยๆ พอทำความรู้จักกันแล้วคุณก็ต้องโบกมือบ๊ายบายนะคะ พอกันที พอสักทีนะคะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปจากคุณเอง ถ้าคุณไม่ไปยึดไปติดมันไว้ ถ้าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมาก อะไรที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญนะ เดี๋ยวสิ่งนั้นเขาก็จะออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหนี้สิน คนไม่ดี หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ บางทีนะ การที่เหมือนบางครั้งอ่ะ การที่คุณ อย่างเช่นแม่หมอจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างเช่นการที่คุณอยากจะช่วยเหลือใคร มีอะไรเขาก็มาขอความช่วยเหลือคุณตลอดเลย มีอะไรคุณก็ไปประคับประคองเขาไว้ตลอดเลย จนเขา ไม่สามารถที่จะเดินเองได้เลยอ่ะ วันหนึ่งถ้าคุณปล่อยมือเขา เขาก็มีชีวิตของเขาอยู่ได้ วันหนึ่งถ้าคุณแบบไม่ช่วยเหลือเขา เขาก็ยังไปต่อกับชีวิตของเขาได้ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองหมดลมหายใจหรอกจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องปล่อยให้เขาได้โต ต้องปล่อยให้เขาได้เติบโต ต้องปล่อยให้เขาได้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ ต้องปล่อยให้เขาได้รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะ สิ่งนี้มันไม่ใช่นะ เราต้องกล้าที่จะพูดในเรื่องงานก็เช่นกัน บางครั้งเนี่ย ในเรื่องการงานบางสิ่งบางอย่างในทีมคุณ ในบริษัทคุณ ในองค์กรคุณ ในลูกน้องบริวารคุณ บางทีคุณไปจัดการให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง บางทีคุณเหมือนกับว่า ไปทำให้จนเขาเคยตัว ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ บางทีคุณต้องถอยออกมาบ้าง ถอยออกมามายืนอยู่ในจุดที่คุณเป็นผู้มอง ผู้ดู เป็นผู้ให้คำปรึกษา หรือว่าวันนี้ถ้ามันเป็นเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่คุณสร้างก่อร่างสร้างหนี้หรือว่าก่อสิ่งที่มันเป็นความที่คุณทุกข์ใจขึ้นมาเอง คุณก็ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆวางแผนสเต็ปในการเดินของคุณอย่างมีสติ ให้รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม คุณต้องใจเย็นนะ คุณต้องรอคอยรอให้เป็นเย็นให้ได้ แล้วสิ่งนั้นนะคะ มันก็จะก้าวข้ามผ่านได้ของมันเองนะ ไพ่ใบที่4ที่คุณได้นะคะ ว้าว นะคะเคาะกระดิ่งนำโชคให้ ทั้งคลิปเลยแหละวันนี้นะคะ10ถ้วยขึ้นมา ไพ่ของความโชคดีนะคะ คุณเห็นไหมว่าแบบโอ้โหแสงสว่าง สายรุ้ง สว่างเจิดจ้าเจิดจรัสนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เหมือนให้ชีวิตนะคะ เห็นไหมดอกไม้ก็สวยงาม ใครที่ชอบปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ทำสวน อยู่กับครอบครัว เลี้ยงสัตว์นะคะ มีเมตตาต่อผู้คน คุณเห็นคนแก่เด็กเล็ก หรือคนแก่ๆอะไรเงี้ย เวลาเห็นคนแก่ๆมานั่งแบบว่าเหมือนขายผักขายอะไรเงี้ย คุณอดใจที่จะช่วยไม่ได้ หรือคุณเห็นเด็ก เด็กเล็กๆอะไรเงี้ย เวลาคุณไปเห็นอะไรเงี้ย คุณแบบอดที่จะยิ้มไปหยอกไปเล่นไม่ได้ คือจิตของคุณมันมีความเมตตาสูงมาก จริงๆนะ แม่หมอก็เป็นคนหนึ่งนะ คือบางครั้งจะไม่ได้ให้ด้วยการเป็นการให้เงินนะคะ บางครั้งแม่หมอก็จะไปซื้อข้าวกล่องหรืออะไรเงี้ยนะคะ มาให้สำหรับคนที่เขาแบบเหมือนกับว่ามาแบบเหมือนมานั่งขายอะไรอยู่ข้างทางหรืออะไรเงี้ย อะไรแบบนั้นนะคะ หรือไปเห็นคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอย่างเงี้ย หรือแบบน้องหมาน้องแมวจรจัดต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือซื้อข้าวให้อย่างเงี้ย คุณเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ คือจิตของคุณน้อมลงสู่ความเมตตามากๆ แล้วพลังงานนี้แหละจะส่องสว่างส่งให้คุณได้ก้าวพ้นก้าวผ่านสิ่งที่คุณอยากจะหลุดนะคะ อยากจะหลุดอยากจะปลดปล่อยนะ ไพ่ใบที่5ที่คุณได้วันนี้นะ Strength นะคะ สิงโตเจ้าป่าราชสีห์เจ้าป่ายังต้องยอมแพ้ให้กับคุณนะ ยังต้องยอมแพ้ให้กับคุณจริงๆ ถ้าคุณจะเอาจริงขึ้นมานะ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่สามารถจะพูดอะไรให้คนคิดตามได้ เป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้เก่ง คุณเป็นคนเซนซิทีฟคนหนึ่งเลยนะ แต่ความเซนซิทีฟของคุณ ความอ่อนไหวของคุณมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง คือคุณเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้เร็ว หมายความว่า คุณสัมผัสได้ว่า อ๋อ แบบ ตอนนี้เขาไม่โอเคนะ ตอนนี้เขาแบบต้องการกำลังใจนะ ตอนนี้เขาเหมือนมีเรื่องอะไรในใจนะ แล้วพลังงานแบบนั้นของคุณมันทำให้คุณเป็นที่รัก เป็นที่รักของทั้งแบบมนุษย์และเทวดา ทวยเทพทั้งหลาย พลังงานเช่นนี้คือความอ่อนโยนในตัวคุณ คุณเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี เห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ง่ายด้วยนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่อนโยนแต่ไม่แบบแข็งกระด้างนะ คือคุณเป็นคนที่แบบมีความแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างในตัวเอง คือแข็งแกร่งสู้เป็นเลือดนักสู้อยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ เอาราชสีห์สิงโตเจ้าป่าเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกนะคะ แต่ก็มีความอ่อนโยนในตัวเองด้วยนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจในความต่าง ไม่ตัดสินใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินตัวคุณด้วย บางครั้งถ้าเกิดจะ แบบบทจะไม่ยอมก็ไม่ยอมนะ บทจะสู้ก็สู้เหมือนกันนะคะ ไพ่7ถ้วยขึ้นมา สวยมากเลยนะคะ คุณถวายน้ำหิ้งพระเป็นประจำ ถวายดอกไม้เป็นประจำนะคะ จัดพานเนี่ยเห็นไหมคะ บางคนใส่บาตรเนี่ยนะคะ จะต้องมีดอกไม้ ใส่บาตรไปด้วยทุกครั้งนะคะ เห็นไหมคะ คุณอาจจะได้ช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปถือพาน แล้วก็ถวายพาน ดอกดาวเรือง ถวายพานพุ่มดอกบัว หรือคุณจะได้ไปกราบไหว้ครูครูบาอาจารย์ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของการที่นึกถึงบุญที่คุณเคยสร้างเคยทำ กระแสแห่งบุญที่คุณเคยสร้างเคยทำเหมือนกำลังจะมาหนุนนำดวงชะตาคุณในช่วงนี้ด้วยนะ เหมือนกำลังหลั่งไหลมาด้วยจิตของคุณที่ว่างวางปล่อย กระแสบุญถึงไหลเข้ามาได้ เป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นเช่นนั้นนะ มาดูกันนะว่าไพ่ใบที่7ที่คุณได้นะคะ ได้ไพ่7ไม้ด้วยนะคะ ดูนะคะ โอ้โห มีเสน่ห์มากเลยนะ <laughs> คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่ในตัวเอง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ หรือคุณเป็นเพศใดก็ตาม คุณมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยนะ ไพ่7ไม้เนี่ยต้องบอกว่า ถึงแม้วันนี้ฉันจะมีปัญหามากมายแค่ไหน ฉันก็สามารถที่จะแบบยังดูแลตัวเองได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องมานั่งแบบ หน้ามันไม่อาบน้ำเลยไม่ใช่ฉันนะ <laughs> เป็นพลังงานของคนที่ดูดีอยู่เสมอ คือถึงแม้คุณจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรูหราราคาแพงอะไร คุณเป็นคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาที่ไม่ได้แพง แต่ก็ทำให้คุณดูดีขึ้นมาได้ คุณเป็นคนที่แต่งตัวเป็นนะ แม่หมอว่า เป็นพลังงานของคนที่ยิ้มได้แม้ในวันที่มันไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีได้ ทั้งที่ปัญหามันยังมีอยู่ เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก แต่ตอนนี้มันเหมือน mindset วิธีคิดของคุณมันเปลี่ยนแปลงไป มันรู้สึกว่าเข้าใจปัญหา อยู่กับปัญหาได้ดีมากขึ้น ทั้งที่ มันก็อาจจะยังแก้ไขไม่ได้ทุกเรื่องหรอก แต่คุณก็ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ยิ้มได้ จิบกาแฟได้นะคะ ทำมัทฉะตอนเช้ากินได้อะไรเงี้ย ช่วงนี้แม่หมอก็ตอนเช้าๆจะกิน overnight oat นะ ช่วงนี้นะคะ จะกินข้าวโอ๊ตนะคะ กลับมาดูแลสุขภาพออกกำลังกายได้ ไปวิ่งได้นะคะ ไปลงมาราธอนก็ได้ <laughs> นะคะ ไปถือจอบถือเสียมนะคะ ไปเข้าสวนก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะ ไพ่ใบที่8ที่คุณได้ ว้าวนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ ถือเงินมาส่งให้คุณถึงหน้าบ้านเลขที่บ้านเท่าไหร่นะคะ บอกได้เลยนะคะ อัศวินนะคะ รู้ทุกสิ่งเห็นทุกอย่างส่งเงินถึงหน้าบ้านของคุณอย่างแน่นอนมาช้าแต่มานะ คุณอาจจะบอกว่าโอ้มาสักทีเถอะ <laughs> มาสักทีเถอะ อยากพ้นอยากผ่านเรื่องนี้แล้วนะคะ อัศวินขี่ม้าขาวเขาบอกว่า โอ้กว่าเขาจะเดินทางมาถึงได้นะ เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะคะ เหมือนเขาก็ต่อสู้มาพร้อมๆกันกับคุณน่ะ เบื้องหลังของการที่เขาดูแลคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ เบื้องหลังของการที่เขาเป็น backup ให้คุณ เขาก็มองดูคุณต่อสู้กับชีวิตของคุณมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน บางครั้งเขาก็ยื่นมือมาช่วย บางครั้งเขาก็ผลักให้คุณได้เจอสิ่งที่มันแย่ที่สุดเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ได้ตื่นรู้เหมือนกัน บางครั้งเขาเห็นนะว่าคุณล้มแต่เขาไม่ช่วยเขาให้คุณลุกขึ้นมาเอง เพื่อที่คุณจะได้แข็งแกร่งกว่าเดิม และถึงเวลาเขาก็จะถือสิ่งนี้มาให้คุณเห็นไหมคะ ถือความโชคดีมาให้ ถือเงินมาให้ ถือสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการอธิษฐานจิตมาถึงแล้วนะ มาดูกันต่อไพ่ใบที่ 9 นะคะ พลังงานไพ่2เหรียญนะคะ โอ้โห เงินไม่เคยขาดมือเลยคุณเห็นไหม ข้างซ้ายก็ถือเงิน ข้างขวาก็ถือเงิน หมุนไปหมุนมาจนหัวหมุนแล้วบางคนนะคะ แต่เงินไม่ขาดมือนะ เงินไม่ขาดมือเลยนะคะ ดวงชะตานี้รอดพ้นรอดผ่านมาได้ตลอด แล้วครั้งนี้ถ้าคุณกำลังตั้งจิตอธิษฐาน ว่าคุณจะรอดพ้นก้าวข้ามเรื่องอะไร อยากจะปลดปล่อยตัวเองเรื่องอะไร คุณก็จะได้สิ่งนั้นแน่ๆ เพราะไพ่2เหรียญคือพลังงานของความเป็น infinity พลังงานของความไร้ขีดจำกัด คุณจินตนาการได้เลย คุณอธิษฐานจิตขอพรได้เลย ท่านให้คุณแน่นอนนะคะ ไพ่ใบที่10ที่คุณได้วันนี้ อัศวินมาอีกแล้วนะคะ ถือดาบมา ถือไม้มานะคะ ต้องบอกว่า อัศวินขี่ม้าขาว ถือไม้มาเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นข่าวดีนะ คุณรอคอยที่จะได้รับเสียงโทรศัพท์ การติดต่อนะคะ จากใครอยู่ไหมอีเมลนะคะ การตอบรับการอนุมัติ การเซ็นเอกสาร การต่อสัญญานะคะ หรือว่าเอกสารที่คุณทำอยู่เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามันติดขัดนะแม่หมอต้องบอกว่ามันจะราบรื่นแล้วนับจากนี้ เพราะว่าไพ่อัศวินถือไม้คือไม้เป็นไพ่ของเรื่องงาน เป็นไพ่ของเรื่องข่าวดี เป็นไพ่ของเรื่องที่เรารอคอย แล้วเขาเดินทางมาหาเรา แล้วอัศวินถือไม้มากับอัศวินถือเหรียญเนี่ยคุณเห็นไหมคะ มาพร้อมกันเลย ข่าวดีอาจจะมาเป็นข่าวดี2เรื่องมาพร้อมกันเลยในช่วงนี้ก็ได้นะ จริงๆนะคะ อาจจะได้ข่าวดี2เรื่อง2อย่างมาพร้อมกันเลยในช่วงนี้ก็ได้ บางทีนะได้ทั้งงานได้ทั้งเงิน บางทีได้ทั้งเงินได้ทั้งความรักนะคะ บางทีได้ทั้งเงินได้ทั้งความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้ทั้งเรื่องที่คุณปรารถนาเรื่องอื่นเรื่องใดมาพร้อมกัน2เรื่องโชค2ชั้นมาถึงคุณเลยอะนะคะ คุณดูไพ่วันนี้นะโอ้โห สวยงามมากนะคะ ว้าว ใต้สำรับเป็นไพ่3เหรียญ คุณเห็นไหมคะ พลังงานไพ่สามเหรียญขึ้นมาเป็นใต้สำรับนะคะ โอ้โห วันนี้นะแม่หมอว่าสิ่งที่คุณจะได้ก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านวันนี้ ชัดเจนเด่นชัดมากนะคะ ในเรื่องการเงิน ในเรื่องความสุข คือไพ่ธาตุดินนะคะแม่หมอเห็นไพ่ธาตุดิน คือไพ่เหรียญขึ้นมาธาตุดินคือพลังงานความอดทน ความอดทน ความพยายาม ความมุมานะบากบั่นเป็นผลแล้ว ถึงเวลาแล้ว คู่ควรแล้ว แม่หมอได้ยินเช่นนี้เลยนะ ที่ท่านสื่อมาถึงคุณนะ คุณคู่ควรแล้ว คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแล้ว คุณสอบผ่านแล้วนะ คุณสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณที่ให้คุณสังเกตว่าแบบใช่คุณไหมในวันนี้นะคะ มีตัวเลข1นะคะ ตัวเลข7เลข1เลข7เลข3เลข8เลข1เลข7เลข3เลข8เลข5วันนี้นะ ถ้าคุณเข้ามาฟังแม่หมอวันนี้ แล้วคุณรู้สึกมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมอแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่ไพ่สื่อออกมา มันตรงกับคุณหลายๆเรื่องนะคะ ให้คุณรับพลังงานของพลังงานไพ่วันนี้ไว้ได้เลยนะคะ